สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับวิเคราะห์บอลไฮเปอร์ครับวันนี้วันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ครับหยิบมาให้รับฟังกัน 1 คู่ 1 รายการนะครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดรังรับการมาเยือนของเปแอสเชที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเวลาตี 3มาดูความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านแมนยูก่อนนะครับของกุนซือโอเลกุนาโซชาเพิ่งจะบุกเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 ครับทำให้ 4 เกมที่ผ่านมาทุกรายการกำชัยรวด สำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกหมดสิทธิ์ใช้งานอักเซลตวนเซเบ้ครับซึ่งติดโทษแบนอยู่เช่นเดียวกับลุคชอแนวรับตัวเก่งคาดว่าโซชาเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-1-2 โดยมีเอดิสันคาวานี่ครับกับมาคัส แรชฟอร์ดที่ผนึกกำลังล่าสกอร์ในหน้านะครับใช้บรูโน่เฟร์นันเดสครับเป็น playmaker ตรงกลางคอยช่วย2แดนหน้า line-up ของแมนยูครับจะมาในแผน 4-3-1-2 ในทวารครับเป็นดีนเฮนเดอร์สัน มีอารอนวานบิซาก้าครับวิกเตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กไกวร์อเล็กซ์เตเลสเฟสเนมันยามาติด ดอนนี่ฟันเดอร์เบก บรูโน่เฟอร์นันเดส เอดิสันกาวานี่ปิดด้วยมาคัส รัชฟอร์ดครับ ทางด้านทีมเยือนเปเชครับของกุนซือโทมัสทูเคิลครับเพิ่งจะเปิดลังเจ้าเดือดกับบ็อกโซนะครับ 2-2 ในลีก สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อควรเบนาร์ดครับจูเลียนดักซ์เลอร์ ติโลเคอร์เลอร์3แข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถลงสนามได้คาดว่าทูเคิลครับเตรียมวางหมากในแผน 4-3-3 โดยมีอังเกลดิมาเรียครับคีเรนเอ็มบัปเป้กับเนย์มาร์เป็น3ประสานแดนหน้าครับใช้มากินยอสครับปักหลักคอยคุมแดนกลางครับ line-up ของเปแอสเชครับที่เข้ามาจนสนามจะมาในแผน 4-3-3 เกเรนาบาสอเล็กซานโดเฟอเรนซีดานิโลเปเรล่าเพเนลคิมบัปเป้มิเชลบักเกอร์มาโกเบเรตติมากินยอส อันเดเอเรราอังเคลดิมาเรียคีเรนเอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์มาร์ครับทัศนะของคู่นี้นะครับต้องยอมรับว่าหัวจิตหัวใจของแมนยู ในแมตช์ไล่แซงเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 นั้นสุดยอดจริงๆครับทำให้พวกเขาชนะรวด 4 เกมจากทุกรายการครับแถมผลิตสกอร์ทั้งหมดครับ 11 ประตูโดยเฉพาะในรายการของเอดิสันกาวานี่นะครับที่เหมือนจะกลายเป็นฮีโร่ช่วยกู้สถานการณ์ชั่วข้ามคืนให้กับทัพปีศาจแดงมีโอกาสออกสตาร์ทเจอทีมเก่าของเขาด้วยครับเพิ่มความอันตรายในเกมรุกได้เป็นอย่างดีสอดคล้องกับเปแอสเชครับที่ช่วงนี้3วันดี4วันไข้ซึ่งเกมรับดูหลอนๆครับ และพลาดง่ายมากครับฉะนั้นกับ rate ที่เปิดออกมานะครับคงเข้าทางเจ้าถิ่นครับขอแค่เสมอก็ได้เฮแล้วฟันธงครับแมนยูสู้ไม่ถอยแน่นอน ก็จบไปนะครับสำหรับวิเคราะห์วันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วิเคราะห์บอลไฮเปอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ